สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ผมจะไปเล่นกับคนนะครับมาดูกันว่าผมจะเจอตึงแค่ไหนถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยมากดเริ่มเลย มาลุ้นกันว่าผมจะเจอทีมแบบไหน มา โอ้โหเห็นแค่โปรไฟล์รู้เลยว่าไอ้นี่เก่งชัวร์ แต่ผมก็ไม่หวั่นหรอกบอกเลย ผมอะสู้สุดใจครับ เนี่ยดู เนี่ยดูโปรไฟล์ผมธรรมดาจัดแต่บอกจริงว่าผมอะสู้สุดใจมาเกมเริ่มละ อ๋อวะไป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 ทีมเรา บุกบุกบุก ลื่นนิดนึงไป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 อย่ายอมครับอย่ายอมทีมผมต้องเอาให้สุด ทีมผมอย่ายอมให้เขาไปข้างหน้า เฮ้ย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  ทีมผมกันไว้ทีมผมกันไว้ อย่าอย่าอย่า ชิบหายละเอ้ยโกรับได้ เรียบร้อย แม่ น้ำตาผมจะไหล มาผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมบอกเลยว่าผมไม่ยอม ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมบอกเลยผมไม่ยอม ไป โอ้ ไปไปไปลุยต่อไม่ยอมแค่นั้นแหละ เมื่อกี้พลาดอ้าวอ้าวอ้าวจังหวะนี้ผมสุด โอ้ ไปจังหวะนี้หลุดจังหวะนี้หลุดไปครับไปไปจังหวะนี้หลุด ยิง โอ้ย มา อ้าว หมดเวลาละ ไปจังหวะนี้หลุดครับจังหวะนี้หลุด ไปต่อไปต่อจังหวะนี้หลุด ย้อนกลับครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ปั่นโค้งโค้ง ไม่เข้าซ้ำ เรียบร้อย มา อ้าว เกิดอะไรขึ้น เรียบร้อยครับล้ำหน้าอด มาลุยครับลุยต่อครับจังหวะนี้ใช้สูตรเดิมย้อนกลับ จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ส่งให้แล้วก็ยิง ยิงเบาเกินแม่ เอาเสร็จดีครับจังหวะนี้เสร็จ เรียบร้อย <laughs> งงเลย งงว่ะทุกคน ที่มันอะไรของมันเนี่ย ลุยต่อทุกคนลุยต่อ อ้าวหมดเวลาครับ โอเค โอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน